Hello สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะกับผมจิ๊บนัสมิจังเช่นเคยครับผมนะครับหลังจากที่พวกเรานะครับได้ถ่าย Talesrunner ครั้งสุดท้าย <laughs> ในโหมดแพนโดล่าครับผมตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะ <laughs> นะก็ Sugar Land หรือว่า เอ่อด่าน ใหม่นะครับผม Sugar Land ถ้าแปลเป็นไทยก็คือดินแดนแห่งขนมหวานนะฮะหรือว่าดินแดนน้ำตาลนะฮะ sugar แปลว่าน้ำตาลครับผมนะฮะอืมก็เป็น สนามที่ทำให้คุณนี่รู้สึกว่าหิวครับนะอยากแดกไอติมนะไอติมอุ่นทุยไม่ใช่ครับก็ไอติมนะฮะเป็นด่านที่ทำให้เราน้ำลายสอน้ำลายไหลนะฮะ เออโอ้ยผมก็เหมือนกันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะฮะวันนี้วันพุธนะครับผมนะวันนี้พุธที่เอ่อเดี๋ยวขอดูโทรศัพท์แป๊บนะฮะวันนี้วันนี้วันพุธที่ยี่สิบสามนะครับผมก็ เป็นวันพุธเออ <laughs> ก็ใช่ดิก็ เป็นวันธรรมดานะครับผมนะอ่าตอนนี้เอาเวรกรรมครับผมจบการแข่งขันไปซะแล้วนะครับนะ <laughs> เพิ่งจบไปเมื่อกี้ครับผมสรุปครับทีม A อะไรนะ A I L E เออเออช่างแม่งครับผมนะก็อ่านบ่ออกนะฮะก็ชนะไปอีกแล้วครับผมนะฮะก็ <laughs> เซ็งครับนะผมไม่รู้ว่ารางวัลของทีมชนะนี่คืออะไรนะครับนะใครอยู่ทีม ไอทีมทีมเนี้ยก็ช่วยบอกด้วยครับว่าคืออะไรนะครับผมไม่เคยได้เลย <laughs> อยู่แต่ทีมเนี่ยครับผมยูลูล่าเหรอลูล่าอะไรเนี่ยเป็นเป็นผู้หญิงนะฮะเนี่ยคนนี้เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ชายนะครับผมนะฮะแต่ถ้ามันเป็นผู้ชายปุ๊บนี่ซวยนะฮะ <laughs> มันเป็นมันเป็นสาวดุ้นนะฮะผมอย่างกับชิโฮนะฮะก็ เราจะเล่นในด่าน Sugar Cream หรือแปะหรือว่าด่านเก็บไอติมอุ่นทุยไอติมไอติมไอติมนี่แหละนะฮะนะด่านกินไอติมเอ้ยด่านเก็บไอติมนะครับผมนะประตูแรกก่อนนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะถ่ายด่านที่สองคือด่านสนามมวย Talesrunner นะ <laughs> ผมเรียกชื่อใหม่เลยครับชื่อด่านขนมหวานอื่นๆมันมันเฉยๆมันต้องเรียกว่าสนามมวย Talesrunner นะฮะผม สนามมวยเลยนะฮะเออเดี๋ยวเราจะได้เล่นกันในคลิปหน้าผมนะฮะน่าจะอาทิตย์นี้ หรือไม่ก็อาทิตย์หน้า แล้วก็ตามใจผมหรือไม่ก็ตามใจผมนะฮะตอนนี้ผมก็สะสม point ไปแล้วนะครับผม หนึ่งพันสี่สิบแปด นะฮะผมอีกหนทางยาวไกลครับผมนะถึงกว่าจะครบ สามพัน นะครับก็จะได้ทั้งหมด นี่ครับมีทั้งหมดห้าขั้นครับผมก็คือกล่อง Ghost Sugar นะฮะ Sugar หรือว่าดูยังไงก็เหมือนขนมปังว่ะขนมปังเซเว่นนี่มีขายนะ <coughs> นะครับผมทั้งหมด ยี่สิบ อัน ขั้นสอง ห้าสิบ อัน ขั้นสามจะได้เข็มกลัดนะครับผม สามสิบ วันนะครับผมนะขั้นที่สี่ก็คือ lollipop นะครับหรือว่าลูกอมนะเอาไปอมเล่นๆนะครับผม ยี่สิบ อันนะฮะเบาหวานกินแน่นอนเบาหวานนะถามหาแน่ครับแล้วก็ปีก Sugar Land ครับผมนะฮะขั้นสุดท้ายครับผมซึ่ง ได้ยากนะฮะได้ยากยากมากๆครับผมเพราะผมนี่ แค่ขั้นหนึ่งก็จะจะจะแย่อยู่แล้วนะครับนะขั้นสองนี่อย่าไปพูดถึงเลยขั้นสามนี่ก็ชาติหน้าครับผมส่วนขั้นห้านี่ก็โอ้ อีกนานครับไม่ใช่สิคือชาติหน้าเลยเถอะนะฮะอีกประมาณสักแปดนาทีก็จะเริ่มต้นขึ้นนะครับผมนะสำหรับโหมด Sugar Land อีกครั้งครับผมมีทุกชั่วโมงครับนะคือจะแข่งห้าสิบนาทีและพักสิบนาทีครับผมนะฮะ ร้านค้า Sugar Land มีอะไรอัปเดตมามั่งไปดูกันเลยนี่ครับ ราคาแลกเปลี่ยนครับผมมันจะมีเออหูฟังโง่ๆหนึ่งอันนะครับผม <laughs> นะครับแล้วมีชุด Sugar Aurora ผมนะฮะรองเท้าด้วยครับผมนะฮะมีอะไรอ่ะจี้ผลึกน้ำตาลครับผมนะฮะอ่าโอเคครับผม นี่ครับ นี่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 อ่าให้ดูเลยนะฮะ ครับผมโอเคครับอันนี้คือกล่องนะฮะผมโกชูก้านะฮะไปแลกได้นะครับผมอันนี้ต้องใช้ point นะฮะซึ่งจะไม่ใช้นะฮะส่วนอันนี้ ต้องใช้สี่ร้อยนะครับผมสำหรับคูปอง snowball นะฮะ ส่วนอันนี้ สร้อยซูก้าผมไม่สนใจครับอันนี้ต้องใช้เกล็ดน้ำแข็งนะฮะผนึกน้ำตาลครับผมซึ่งก็ได้ยากนะฮะ มังกรเพลิงนี่อีกชาติส่วนอันเนี้ย นะฮะก็โอ้ ก็ก็ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย นะฮะชุดอยากได้ชุดนะฮะผมอยากชุดอยากได้ชุดมากกว่านะครับผม <coughs> โอเคสเลดติดอีกแล้วนะฮะ โอเคส่วนโกชูก้านี่ถือว่าเรื่องยากครับนะ สิบห้าวันจะทันเหรอนะฮะ โอ้โหโอเคครับผมนะฮะต้องใช้สี่สิบอันด้วยโอ้ยยากนะครับผม โอเคนะครับ ไปดูซิ อ่านี่ไงครับผม โอ้โหโอเคอันนี้ โอเคครับ มีแค่นี้นะฮะ อ่าให้ดูครับผมนะครับ lollipop ครับผม หน้ากากนะครับโอ้โหมันนี่อันนี้ไม่มีทางครับไม่มีทางได้ครับผม อ่าอันนี้ลูกอมนะครับ lollipop นะฮะ <coughs> โอเคครับผมอันนี้คือตั๋วเช่านะฮะ เครื่องขยายเสียง นะครับผมก็มีแค่นี้นะครับนะ โอเค เอาละตอนนี้ ก็รออีกประมาณ หก <coughs> นาทีครับผมก็จะเปิดนะฮะเดี๋ยวเราตัดคลิปแป๊บนะฮะอ่า เดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่ปุ๊บก็จะถ่ายทันทีครับผมนะครับโอเค ฮัลโหลโจฮัลโหลโจโจฮัลโหลโจโจมาแล้วครับผมแม่ <laughs> พอดีระหว่างรอก็ไปเล่น เอ่อวิ่งวิ่งเดี่ยวครับผมนะฮะนะระหว่างรอตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับผมนะสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับผมตอนนี้สิบเอ็ดโมงหนึ่งนาทีนะครับนะ อ่าโอเควางโทรศัพท์ทิ้ง <laughs> ไม่สนใจอะไรแคร์นะครับผมใครส่งมาวะเนี่ย พี่จี๊ดถ่ายทอยประมาณวันไหนหรอไม่ทราบกำหนดไม่มีกำหนดด้วยซ้ำนะฮะ <laughs> ก็เอาง่ายๆผมว่า toywars นี่ ก็คงจะเดือนหน้าเลยนะครับนะเพราะว่า วันนี้ผมขอ Sugar Land ครับนะตัวนี้คือ Sugar Land มาแล้วผมขอเอาใจ Talesrunner ก่อนก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็คันไถคอลเลคชันด้วยนะครับผมนะฮะอ่าจบคันจบเทลปุ๊บคันไถก็มาต่อเลยครับผม นะฮะ toywars ก็เดือนหน้าเลยนะครับก็รอกันอีกยาวเลยครับผมนะฮะอ่าเพราะว่า Sugar Land นี่คือเปิดสองประตูเลยนะพร้อมกันเลยนะอ่าทั้ง Sugar Cream นะครับผมหรือว่าด่านเก็บไอติมนะครับผมแล้วก็ด่านสนามมวยนะขนมหวานอื่นๆก็คือด่านสนามมวย Talesrunner ครับผมนะฮะเฮ้ยเหนื่อย <laughs> นะครับผมนะวันนี้มีเพื่อนออนไมค์คนเดียวครับผมนะฮะวันนี้วันธรรมดาครับผมนะฮะ นะเพื่อนๆก็ไปทำงานกันหมดเลยนะครับผมอ่าวันนี้ผมใช้พารานะครับผมนะอ่า ก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วครับนะ โชคร้อยเจ็ดสิบครับผมถือว่าเยอะนะครับมาเพื่อไม่การเสียเวลาครับผมตอนนี้เราไปเริ่มกันเลยครับผมจัดไปครับ ชันโอเคแหลกนิดนึงนะครับผมเพราะผมเปิด action แล้วก็ เอ่อไกลหน้าอยู่นะครับก็จะ lag นะครับนะอีกอย่างหนึ่งคือ Talesrunner ก็ lag อยู่แล้วนะฮะ <laughs> มาครับผมปรับเป็นห้าสิบนะครับผมเสียงหรืออะไรทั้งหมดนี่ผมปรับเป็นห้าสิบนะฮะ ดูดิ เออโอเคครับผม ไปครับ มาครับผมนะฮะก็ โอ้ย <laughs> สเลดอีกแล้วนะฮะครับผมด่านนี้ถือว่าค่อนข้างจะยากนะฮะคือยากตอนท้ายๆครับผมแต่ว่า ก็โอเค <laughs> มาครับผมเดี๋ยววางไมค์แป๊บนึงครับโอ้ย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะเวลาเราเล่นไปแล้วก็เอ่อ พาไปนะครับนะขอใช้สมาธิมั่งนะครับผม นะฮะโอเคครับผม โอ้โหนั่นไงครับความแหลกมาเยือนครับผม <coughs> โอ้ยโอ้โห นะครับร่างกายก็ไม่พร้อม <laughs> หมายถึงผมนี่แหละนะครับผมมาครับเริ่มเก็บไอติมกันดีกว่าครับผมนะเดี๋ยวเอาไอติมไปฝากสาวๆนะฮะ <laughs> โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวดิแบ่งหน่อยดิฮะโอ้โห ดูฝั่งมันครับสิบเก้าไปแล้วครับเราได้แค่สองห้าโอเคครับผมเราไล่ตามทันนะ นะมาครับโอ้โหแหลกแหลกแหลกครับ โอเคครับผม นะครับเก็บไอติมปึ๊บได้แล้วครับโอ้โหไม่ได้ครับ เนี่ยครับ โอเคครับมามามาใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นเย็นครับผมฮะโอ้โห อ่าโอเคครับผมหลบไปครับหลบ ปึ๊บโอเคได้แล้วครับผมสองแท่งแล้วนะฮะเบาหวานเริ่มกินแล้วนะฮะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นเบาหวานหรือยังนะฮะกินไอติมเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหถือว่า โอ้โหเก็บไม่ได้ครับผมโอเคครับผมเริ่มหายแหลกแล้วนะฮะ โอเคชนหลายครั้งเลยครับ ไม่สนใจครับ คือคือถ้าเก็บได้ก็เก็บไปครับผมถ้าเก็บไม่ได้ก็ไม่เก็บนะฮะเออ โอเคครับผมนี่ครับเก็บเหรียญแทนครับผมไม่กินเต็มครับกินแต่เหรียญครับ <laughs> นะฮะ <laughs> โอเค นะไอติมไม่สนครับไม่สน <laughs> ไม่เก็บอย่าหาว่าผมใจร้ายเลยนะครับนะ ถ้าเก็บได้ก็เก็บครับผมถ้าเก็บไม่ได้ก็ไม่เก็บนะฮะอ่าอย่างเช่นเนี่ยเก็บได้เก็บได้อย่างเงี้ยครับผมนะฮะหกแท่งแล้วนะครับ เฮ้ยเห็นเหรียญยักษ์แว่วๆนะฮะ ปึ๊บเก็บเก็บอ่าได้แล้วครับผมโอ้ทีมมันนำแล้วครับ <laughs> นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับอ่าแย่งอีกไม่เป็นไรครับผมผมไม่ผมเป็นคนที่กินไม่เยอะ ไอติมนะไม่ใช่อย่างอื่นนะฮะ <laughs> อย่างอื่นนะฟาดเลยครับแดกครับเขาเรียกว่าแดกเลยนะเดี๋ยวสักครู่ผมจะแดกมาม่าโชว์นะฮะถุย <laughs> เออโอ้ยนะครับเนี่ยนี่โคตรเกลียดเลยนะไอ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 เนี่ยนะโคตรเกลียดเลยนั่นไงเรียบร้อยเลยครับ อย่าตกลงบ่อช็อกโกแลตนะฮะตกไปปุ๊บนี่ตายนะฮะ ตายแล้วเกิดใหม่ไหมครับไม่เกิดนะฮะคือตายแล้วตายเลยนะครับนะอ่า เนี่ยมันจะยากกันตรงนี้แหละครับนี่ต้องกะจังหวะให้ดีๆนะครับนะฟึบ เฮ้ยโดดนี่ไงอ่ารอดไปครับโอ้โหอันนี้อันนี้ต้องยอมโดนนะครับนะ เฮ้ยไอติมไอติมไอติมเก็บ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 เรียบร้อยครับแข็งครับ <laughs> โดนเยลลี่ครับผมนะฮะยังไงอีกแล้ว double tap กันเลยทีเดียวนะครับนะ ไม่เก็บครับเก็บได้ก็เก็บ โกรธแล้วครับไม่รอแล้วครับโดนเยอะอย่างนี้โอ้ยอย่าแหลกอ่าโอเคครับ โอ้อันนี้อันนี้ต้องซิ่งครับซิ่งเลยครับ ปึ๊บปึ๊บนี่นี่นี่เก็บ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 นี่นี่นี่ให้หมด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 เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โหไปเลยครับไปอยู่อย่างหลังยายเลยครับเนี่ยหลังป้าผมเนี่ยดูป้าครับ หน้ามันครับผม แนะนำครับว่าให้ไปวุฒิศักดิ์คลินิกจะดีกว่านะฮะหน้ายังหน้าหน้าหน้าคุณป้านี่น่ากลัวมากนะฮะ <laughs> เอออยู่ที่ห้าครับผมนะฮะ โอเค อ่า โอ้ได้การ์ดแค่ใบเดียวนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมต่อนะครับนะตอนนี้ทีมเรายังนำอยู่นะครับอ่ายังนำอยู่นะแต่นำนิดหน่อยครับผมแต่ขอให้เป็นจริงนะครับนะไปต่อครับผม อ่าโอเคครับนี่ครับใช้ชุดเดิมอะไรเดิมหมดนะครับนะ อ่าตัวละครจะไม่เปลี่ยนนะครับผมผมจะใช้แค่พาราอย่างเดียวนะครับในคลิปนี้คลิปหน้าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใช้ชิโฮะนะฮะอ่า วันนี้เอาใจ Talesrunner ครับมีหลายคนโอ้โหขอกันมาเยอะครับว่าเอ้ยเมื่อไหร่พี่จะถ่าย Talesrunner สักที จัดให้ครับเนี่ยครับ Sugar Land ครับผมผมเม้นไปแล้วครับว่า Sugar Land มาปุ๊บผมถ่ายปั๊บนะฮะความจริงก็จะถ่ายวันอังคารครับผมแต่ว่าวันอังคารไม่ว่าก็ว่างนะครับแต่ว่าเซิร์ฟเปิดช้าผมนะครับเปิดสี่โมงเย็นแล้วเวลานั้นก็ติดงานนะฮะก็เลยขอแค่เล่นอย่างเดียวครับผมนะฮะแล้วก็ย้ายมาถ่ายวันพุธแทนนะครับนะอ่า โชคดีที่วันพุธหยุดนะฮะ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี่ก็หยุดเอ่อวันอังคารวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมตอนนี้เนี่ยคือรู้สึกว่าเราจะหยุด เยอะมากขึ้นนะครับแต่ว่าจะหยุดวันธรรมดามากกว่าวันวันหยุด นักขัตฤกษ์ไม่วันหยุดพิเศษนะครับนะฮะผมก็คือหยุดวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ครับผมนะฮะเสาร์ไปทำงานนะครับผม <laughs> วันอาทิตย์ก็หยุดนะฮะแต่ก็เดี๋ยวอาจมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้ครับผมนะฮะก็ถ้าวันไหนว่างก็ถ่ายกันแล้วกันนะฮะ หรือถ้ามีเวลาจริงๆครับถึงแม้จะเป็นวันทำงานก็เถอะก็จะเอาเหรอวะนะฮะโอเคแดกไอติมแป๊บนะฮะไอสัตว์ โอ้โห โอ้โหคือแทบมองไม่เห็นทางเลยครับผมนะฮะบอกไว้เลยครับ นี่ไงนี่ไงโอเคผมไปดีกว่าครับผมนะเดี๋ยวแม่งสายฟ้าไอสีดังที่ข้างหลังเนี่ยจะตามทันนะฮะเดี๋ยวตายครับผมตายแล้วนี่ไม่คุ้มนะฮะเออไอติมเสิร์ฟถึงที่นะฮะ โอ้โห โคตรเกลียดเลยไอไอแท่งเนี่ย ไอแท่งแท่งไอติมเนี่ยแท่งเนี่ยโคตรเกลียดเลยครับ ปล่อยอะไรเยอะนักหนาวะเนี่ยบ้านมึง บ้านมึงทำช็อกโกแลตยังไงวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคครับผมนะฮะกระโดดครับผมอ่า ตอนนี้ทีมมันนำอีกแล้วครับ ก็ไม่แปลกครับผมนะฮะโอเคไปครับผม อ่าครับดูดหินก่อนนะฮะดูดเงินก่อนนะฮะดูดดูดช็อกโกแลตทีหลังนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับนี่ครับอ่าไม่ได้ครับผมสูงเกินไปนะครับไอติมไม่เก็บเก็บแต่เหรียญครับเพราะว่าถ้ามีเงินก็ซื้อไอติมกินได้ครับผมนะฮะอ่าถ้าไม่มีตังค์นี่ซื้อไอติมไม่ได้นะครับผมเออจริงนะเออถ้าไม่มีตังค์นี่ซื้อไอติมไม่ได้เลยนะครับ อ่า นี่ครับเนี่ยเก็บเก็บตังค์ก่อนครับ <laughs> เก็บตังค์ไปซื้อเซเว่นเส้นแดกนะฮะ <laughs> เอาเก็บเหรียญก่อนอ่าโอเคนำไปเลยนำไปเลยครับผมไม่แคร์ครับ โอเคครับผม โอเคครับ ปึ๊บโดดนะฮะโอ้ยอ้าว โอเคครับ เอาเพลงดับไปแล้วนะครับ อ้าวไม่ดับนะฮะดับเมื่อกี้ครับผมนะฮะเมื่อกี้ดับดับนิดหน่อยครับผมดับแป๊บเดียวก็มาครับนะฮะ อ่าโดนโดนอีกเอาแข็งอีกขอบใจครับโดนไปหลายดอกแล้วนะ ปึ๊บทางนี้ครับผมทางนี้ดีกว่าครับ เฮ้ยหมดแรงหมดแรง นะครับอย่าอย่าซิ่งเพลินนะครับผมถ้าหมดแรงนี่ยุ่งนะฮะ โอเคครับผม ไอติมมาที่หลังนะครับ ถ้าเก็บได้ก็เก็บไปนะครับ รู้สึกว่าไอ้บ่อไอ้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 ทางที่มีช็อกโกแลตเปิดอยู่เนี่ยเอ้ยโอ้โหนึกว่ามันจะข้ามไม่ได้เอ้ยโดดอ่าอย่าให้ตกบ่อช็อกโกแลตนะครับตกไปตายนะครับผม ปึ๊บเฮ้ยโดนโอ้โห นี่ครับโอ้โหเยอะมากเอาเข้าซะหรอเนี่ยไม่รอกูเลย โอ้โห ไม่ทันแล้วแหละครับตอนนี้ เฮ้ยเออตายดีกว่าครับ <laughs> ไม่ทันไม่ทันไหนๆก็ไม่ทันละตายดีกว่าครับ <laughs> โอ้ย โอ้ โอเคครับผมนะครับก็ฝั่งนั้นชนะไปอีกแล้วนะครับอ่าเด็กผู้ชายชนะอีกแล้วนะครับนะ ได้ที่หกนะครับ คะแนนก็ สี่สิบสี่ นะครับผม อ่า ส่วนการ์ดก็ได้มาใบเดียวเหมือนเดิม <laughs> นะฮะ อีดอก <laughs> แอบด่าเล็กๆน้อยๆนะครับผม นะ โอเคครับผมต่อครับ นะ ตอนนี้ทีมเราก็สูสีนะ <laughs> สูสีมากครับผม นะ ตอนนี้สูสีกันนะครับผม นะ โอเคครับผม โอเคครับ ต่อครับ นะ อ่า โอเคครับผมนะฮะ ตอนนี้ผมมีความคิดว่าผมอยากจะเปลี่ยนชื่อมากนะครับนะ ชื่อเด็กซ่านี่มันก็ มันเหมือนทุกคนมองว่าผมเป็นเด็กไง เป็นเด็ก เด็กสิบขวบอะอย่างเนี้ย แต่ความจริงผมอะจะสิบ จะสิบ จะยี่สิบแล้วนะฮะ <laughs> อายุผมนะสิบเก้านะครับ ปีหน้าก็ยี่สิบนะฮะ ปีหน้านี่ต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ เนี่ย <laughs> แต่ว่าผมคงไม่น่าจะรอดนะฮะ <coughs> ไม่น่า ไม่น่าผ่านนะครับ แต่ว่ายังไงถ้า ถ้าเกณฑ์จริงๆก็ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะฮะ ช่วยชาติครับผมนะฮะ เออ ทำงานรับใช้ชาติซะหน่อยนะครับ ลูกผู้ชายต้อง ต้องเป็นทหารนะฮะ เออ ครับผม แต่ว่าปีหน้าคงไม่น่าโดนครับ เอ้ย ปี ผมจะได้ไปเกณฑ์ทหารก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ เออ เพราะว่า เพราะว่าวันเกิดผมเนี่ย ก็คือเดือนกรกฎาคมผม คือจะครบ ยี่สิบ ปีก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับนะ โอ้โห ปล่อยมันจังเลยครับ อ่า ตกไปเลยครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห แหลกมาก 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 โอ้โห แทบไปไม่ได้เลยเมื่อกี้แหลกมากครับผม ขออภัยด้วยครับ อ่า เอาไปครับผมนี่ครับ นะครับ โอ้โห โอ้โห ซิ่งจี๊ด ซิ่งจี๊ด เก็บ ปึ๊บ เออ ไอติม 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 เฮ้ย โดด เออ เอา เอาผีไปแดก เดี๋ยวเดี๋ยว โกรธก่อนดีกว่าครับผม อ่า โอเค ไปครับ ไม่น่าจะทันแล้วก็เอาแล้ววะ คือ คือยังไงก็ตามมีตามเกิดครับผมนะฮะ อ่า เอา เอานี่ไปกิน นะครับ เก็บแต่เหรียญครับ ไอติมไม่เก็บนะฮะ โอ้ย โอ้โห มาครับ มาแล้วครับ โอ้โห อ่า เอาไปแดกครับผม นะฮะ ไม่น่าทันแล้วแหละครับ โดนเยอะขนาดนี้ เรียบร้อยครับผมนะฮะ ตาย <laughs> โอเคครับผม นะฮะ ก็เอาต่อครับผมเรื่องทหารนะครับ ก็ผมจะได้ไปเกณฑ์ทหารก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เพราะว่าผม เพราะว่าทหารเนี่ยจะรับในช่วงเดือนเมษายนนะครับผม แต่ว่าปีหน้าเนี่ย ผมจะครบอายุ ยี่สิบ ก็คือเดือนกรกฎาคม ซึ่งมันเลยไปแล้วครับ เลยการรับเลิกเกณฑ์ทหารไปแล้วนะครับนะ ก็เลย ก็เลยได้ไปปี หกสิบ เลยนะฮะ <laughs> ปี หกสิบ เลยนะครับผม เออ นะครับนะ โอเคครับผม ต่อนะฮะ รอบสุดท้ายครับผมนะฮะ นะ เราเล่นได้หลายรอบเลยนะครับผม โอเค ไปครับ อ่า ไม่มีใครเลยครับ เหงาอยู่คนเดียวนะฮะ อันเนี้ย <laughs> โอเคโอ้โหเยอะเยอะเยอะนะครับ และขออภัยด้วยครับ เปิดเยอะครับนะฮะ อ่าแต่ยังไม่เท่ากับ toywars toywars นี่คือระเบิดครับ <laughs> มาครับอ่าโอเคกด เอฟ สิบ ไม่ต้องไม่ต้องไปลากเมาส์กดปุ่ม start หรอกนะฮะกด เอฟ สิบ ก็เริ่มเลยครับนะ อ่าดีนะที่ไม่ไม่ชนกับ เอฟ เก้า นะฮะ เอฟ เก้า นี่ซวยเลยนะฮะ อ่า โอเคครับผมนะฮะ มาครับ มาดูกันซิว่าผมจะรอดหรือผมจะ dead นะฮะเมื่อกี้นี่ dead นะฮะ dead ไปสองรอบแล้วนะครับผมนะ โดนไอเทมสองนี่เต็มเต็มนะครับผมนะฮะแล้วก็ตกหลายครั้งด้วยนะครับนะ โอเคครับผมมาครับมาครับมาครับ มีสีชื่อครับผมชื่อนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีขายแล้วนะครับนะ อ่า อยากได้ไหมก็อยากได้ครับผมนะครับนะอ่า เออนำหน่อยก็ดีนะฮะทีมเรานี่แพ้มาหลายตลบแล้วนะฮะ เก็บเก็บเก็บไปสองพอนะครับผมนะฮะอย่ากินเยอะครับเดี๋ยวเบาหวานแดกนะฮะ เอาเก็บมันก็ได้ครับผมหิว <laughs> นะฮะ โอ้โหน่ากินมากมีเยลลี่ด้วยนะฮะโอ้โหมีเยลลี่มี โอ้โหซอสครีมนะครับผมนะฮะหน้าแดกหมดเลยนะฮะนะใครหิวก็แนะนำว่าเอาข้าวนะครับผมข้าวกับน้ำปลามาคลุกคลุกคลุกข้าวด้วยกันนะฮะและกินไปด้วยดูไปด้วยนะครับจะดีที่สุดนะครับนะ อ่า ถ้าถ้าคุณดูไปเฉยๆนี่คือจะทรมานตัวเองนะครับเพราะความหิวนี่แหละครับนะ <laughs> โอ้โห อ่านั่นนั่นนั่นอย่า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  เฮ้ยนี่หลบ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  กระโดดไม่ได้อีกเจอเลนลี่ครับผมโอเคขึ้นไปครับ ทีมมันจะนำอีกแล้วครับไม่สนใจครับไม่สนใจครับเก็บตังค์ก่อนครับ ต้องเข้าใจครับว่าการเก็บตังค์จะดีที่สุดนะฮะเอ้ยไอติมนี่เก็บเก็บเก็บ โอเคครับผม เฮ้ยเอ้ยเก็บโอ้โหเก็บไม่ได้ครับ อ่านี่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 โอ้ยหมดแรงครับกดเพิ่มไปหน่อยครับ อ่าอ่าอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าดื้อครับคอมผมอย่าดื้อนะครับดื้อแล้วเตะนะฮะ <laughs> โอเคค่อยๆไปครับผมนะฮะใจเย็นๆครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สามนะฮะ อ่าโอเคครับโอ้ยไอติมไอติมแดกแดกก่อนแดกก่อนเอออร่อยเลยนะฮะ โอเคครับผมนะฮะเฮ้ยไอติมอ๋อไม่ได้แดกไม่เป็นไรครับแดกเงินก่อนนะฮะ เอาหลอดแดงแล้วครับผมฉะนั้นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กระโดดขึ้นไปเลยครับผม ตอนนี้ทีมเรานำนะครับนะ อ่านำแล้วนะครับผมชนะหน่อยก็เถอะทีมเราชนะหน่อยบ้างก็ดีนะฮะ อ่าโอเคตอนนี้สามสิบแท่งแล้วนะครับนะสามสิบแท่งนี่จะเป็นยังไงครับถ้าเรากินเข้าไปตั้งสามสิบแท่งนะฮะไอติมนะฮะ นิดเดียวครับผมง่ายนิดเดียวครับ <laughs> อ่าโอเคครับผมปึ๊บ โดนแข็งอีกแล้วโคตรโคตรเกลียดเยลลี่ชิบหายเลย ปล่อยมาเยอะจริงๆโอ้โห ดูครับ ผมแทบจะตั้งหลักไม่ได้เลยนะครับนะเฮ้ยโดนนี่ถ้าถ้าโดนนี่ก็สวยมันนั่นแหละครับ เฮ้ยนั่นไงไม่ทันครับ นะโอเคครับผมนะครับนะครับ อย่าครับผมต้องโดดนะครับ เฮ้ยเก็บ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 เออได้เยอะได้เยอะ โอ้ เฮ้ยโดดเออนี่ไงได้ได้ครับเฮ้ยสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเฮ้ยโดนโดน เฮ้ยเฮ้ยโดนโอ้โหไม่ไหวครับ <laughs> มันเยอะเหลือเกินโอ้โหมันจะปล่อยเลยนักหนาวเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าทีมเราชนะแล้วครับสามร้อยแปดครับผมนะฮะอ่า เอ้ยเหนื่อยนะฮะเหนื่อยนะครับนะใครว่าผมกากนี่เดี๋ยวมีแบนนะครับนะ โอเคครับผมชนะครับผม อ่าได้รับกล่องนะฮะแล้วก็อะไรเยอะแยะครับผมนะครับนะวันนี้วันนี้ทีอาร์ได้อ่าได้จมูกกวางน้อยสีชมพูหนึ่งอันครับผมโอ้ยเย่ได้มาอีกแล้วได้มาแล้วครับผมมาดูซิว่าจะผสมอะไรได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะ โอเคครับกวางน้อยสีชมพูนะฮะไหนอันไหนวะ เออเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ไอไอลูกจมูกนะไอลูกจมูกอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน มันผสมได้หรือเปล่า เออ แป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ทีมเรา ตามนะฮะตามแล้วครับโดนแซงเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ไม่ไม่แปลกนะฮะ เนี่ยผม <coughs> อ๋อเป็นวัตถุดิบครับผมนะโอเคเข้าใจครับวัตถุดิบนะครับผมนะฮะ โอเคครับผม โอเคอันนี้กล่องชูก้าครับผมผมจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับนะ เอาแล้วครับผมตอนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะฮะ Sugar Land นะครับผมนะประตูที่สองนะครับผมวันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยพูดหยาบเยอะเพราะว่าเกมนี้ผมก็จะคือกะว่าจะพูดหยาบนะครับแต่ว่าหยาบเยอะไม่ดีนะครับผมนะฮะเออ เอาแล้วไงต่อละ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ขอหยุดแล้วนะครับผมผมเล่นพอแล้วครับวันนี้เพราะว่าผมเล่นเยอะแล้วนะฮะสำหรับ Talesrunner ผมนะตั้งแต่เช้าเลยครับผมจนถึงตอนนี้นะฮะก็เที่ยงแล้วนะฮะสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงสิบแปดนาทีแล้วนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมขอลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่ครับผมสนามที่สองครับสนามมวย Talesrunner ครับผมสวัสดีครับ